กึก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  อ้าว เอา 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 เฮ้ย เหลือจักโตเนี่ย หกโต ไก่พันธุ์ไข่ครับ ไก่นี่อายุนะครับ ได้มาตั้งแต่พร้อมไข่ เอามาเลี้ยงไว้ 12 โต บ่ได้ซื้อนะครับ ทางหลวงนะครับ ภาครัฐจัดสรรแบ่งปันมาให้ ไผสิเลี้ยงไก่ไข่ ไผสิเลี้ยงเป็ดไข่ หรือว่าปลานะครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา 3 ปีที่ผ่านมานี่แหละครับ เอามาเลี้ยงได้นะครับ พร้อมไข่ครับ ไก่สาวพร้อมไข่ ได้มา 12 โตนะครับ หลังคาเรือนละ 12 โต มาเลี้ยงนะครับ กินหัวอาหารแน่ ข้าวเปลือกแน่นะครับ ซึ่ง 12 โตก็ตายไปแน่นะครับ ช่วงที่เขาอายุ 2 ปีกว่า มาอยู่กับผมนะครับ 2 ปีกว่า บางโตก็ไข่ใหญ่เกินไปนะครับ <laughs> ตาย ไข่คาก้น <laughs> ตายนะครับ เหลืออยู่หกโตนะครับ ตายก็บ่ได้เอาไปนะครับ ปรุงกินหรอกนะครับ เหลืออยู่นี่ก็แล้วแต่เพิ่นสิไข่บ่ไข่นะครับ สงสารเพิ่นนะครับ มีอยู่หกโต เราก็ให้ไข่มาหลายพอสมควรนะครับ 2 ปีกว่า จนเท่าซุมื้อนี่ก็มีบ้างนะครับ ถ้าพอมีสตุ้งสตังค์ก็ไปซื้อหัวอาหารมาให้กิน เขาก็จะไข่นะครับ หรือว่าพวกผักนางฮางหญ้าผักบุ้งเอาไปท่งแล้วก็เก็บมาให้กินนะครับ นี่แหละครับ เหลืออยู่หกโต ไก่ไข่นะครับ ดอกดินก็พอได้ไข่ทอดนะครับ เอามาต้มกินนะครับ หกโต บางมื้อเขาก็ไข่ บางมื้อเขาก็บ่ไข่นะครับ ในช่วงที่ขนเขากำลังผลัดขนนะครับ ขนกำลังหล่น เพราะว่าไก่อายุหลายแล้วเนาะครับเนาะ ไข่มาก็ 2 ปี 3 ปีนะครับ ได้ไก่พร้อมไข่มา โอ้ย กระบะเขานี่ก็เขี่ยเหี่ยลงไปข้างล่าง ส่วนรางข้างนอก เอ้า เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ จักหน่อยก็สิเอามาเปลี่ยนให้ดอกราง เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ให้นะครับ เฮ็ดรางเพื่อให้เขานะครับ บ่ต้องเขี่ย ผุหมดแล้วพี่น้อง มีอันใดก็ใส่อันนั้นนะครับ รางน้ำเก่าก็เลยเอามาเฮ็ดรางอาหาร ไก่บ้านก็เข้ามานะครับ อาหารที่เหี่ยลงข้างล่าง แล้วเพราะว่าเขากินแล้วเขาจะเคียนะครับ ชอบเคีย เพราะเฮ็ดพื้นสูงนะครับ บ่ได้ให้เขาอยู่กับดิน จริงแล้วอยากให้เขาอารมณ์ดีก็ต้องนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะได้ไข่ไก่ที่อารมณ์ดีนะครับ ผมเลี้ยงคือบ่อยากให้เขาลงดินนะครับ พื้นที่เฮามีจำกัดก็เลยต้องเฮ็ดคอกนะครับ ยกพื้นสูง แล้วเอารางมาติดนะครับ ทำเป็นช่องเป็นช่องเพื่อให้เขาป้อนหัวออกมาจิกอาหารกิน พอได้กินไข่เนาะพี่น้องเนาะ นอกจากไก่บ้านแล้วก็ไก่ไข่นะครับ เป็ดเทศ อยากได้ไก่ตอกเลี้ยงอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าไก่ตอกนี่ผู้เพิ่นเลี้ยงว่าบินเก่ง ผมก็บ่เคยเลี้ยงนะครับ แต่ก็อยากหามาเลี้ยงหนึ่ง สีเขาสวยนะครับ ไก่ตอก ไก่ตอก ห่าน ไก่งวงนะครับ บ่ต้องหลายโตเนาะ อย่างละคู่ ตัวผู้ตัวแม่มาจักคู่หนึ่ง จะค่อยมาขยายพันธุ์เอา เลี้ยงในครอบในครัวนะครับ เป็นครัวเรือนก็น่าจะดี คิดว่านะครับ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างนี่นะครับ ก็จะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ จริงแล้วก็อยากได้นะครับ ขี้ไก่นี่แหละครับ ไปใส่ต้นไม้ ไปหมักใบไม้แห้ง หญ้าแห้ง ฟางแห้งนะครับ เพื่อที่ได้เอาไปเลี้ยงต้นไม้ และมีอีกส่วนหนึ่ง ให้ไก่บ้านเขามากินนะครับ อาหาร คันเราอยู่ทางนอกเราก็เข้านะครับ มนหาหม่องบินเข้าไปในสวนผัก สวนผักกูด เคลียร์จนมุ่นหมดแล้วพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ มีอยู่ห้าหกโต เฮาก็เลี้ยงไว้จั่งซี้แหละครับ ยามว่างก็เข้ามาเล่นมาจับมาบายเขา อยู่กับสัตว์เลี้ยง นอกจากเลี้ยงควายแล้วนะครับ ก็เลี้ยงไก่นี่แหละครับ ไก่บ้าน ไก่ไข่นะครับ หกโต เฮาก็พอได้กินไข่ บริโภคไข่นะครับ ถ้าเฮาบ่เลี้ยงเอง เฮาซื้อไข่ก็แพง ทุกอย่างก็แพงหมดเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่ต้องไปเว้าถึงว่ามันแพงดอก มีอันใดก็เลี้ยงอันนั้นล่ะเนาะครับ สำหรับพี่น้องที่แวะเวียนเข้ามาชมครับ เป็นวิถีของคนบ้านๆนะครับ ดอกดินเองครับ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ นำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางว่า โอ้ คอกเฮานะครับ เฮ็ดจั่งใดเนาะ พื้นที่น้อยๆ สิเลี้ยงได้บ่ เลี้ยงได้ครับ นี่ละ เฮ็ดแบบนี้แหละครับ เฮาก็มีอันใดเฮาก็ใส่อันนั้น เดี๋ยวสิเปลี่ยนอันนี้ให้นะ เปลี่ยนฮางอาหารให้ เดี๋ยวจะเอาท่อ PVC เลยทีนี้ บ่ผุแล้วท่อ PVC เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ครับ เนี่ยจักหน่อยก็ไข่แล้วครับ บางมื้อก็สามไข่ บางมื้อก็สี่ไข่นะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเฮาซื้อหัวอาหารมา อาหารสำเร็จรูปนี่ก็ เขาก็จะไข่ดีนะครับ แต่ว่าเมื่ออายุหลายขึ้นก็นะครับ ให้กินข้าวเปลือกมั่งนะครับ ข้าวปลายมั่ง ฮำมั่งนะครับ หัวอาหารก็โดนๆ ช่วงใดมีเวลาก็ตัดต้นกล้วยนะครับ มาหมัก หมักไว้ 7 มื้อ ก็เอามาผสมกับหัวอาหารให้เขากินนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยก็นะครับ มีสารอาหารที่ไก่ต้องการครับ เขาก็กิน ซึ่งเขาผ่านกระบวนการหมักนะครับ ต้นกล้วยนี่ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ บ่ให้มูลไก่นี่เหม็น เอานะครับ ภาพนะครับ รอบๆ บ้านนะครับ มีอันใดก็เอาไปแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ สำหรับดอกดิน ก็ฝากกับพี่กับน้องไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับผม ฝากกดติดตามนะครับ